สวัสดีค่ะ ชื่อสุนิสานะคะ เปิดร้านขายกระจกอลูมิเนียมอะค่ะ ชื่อร้านแอ๋วเจริญ ชายมงคลค่ะ พอดี ขับรถผ่านไปอะค่ะ ก็เลยเห็น ก็เลยสนใจลองเข้าไปดูอะค่ะ ไปดูรถทาทาตัดสินใจอยู่นานอยู่เหมือนกันนะคะ แต่พอลองได้เปิดใจดูก็โอเคค่ะ ได้ออกมาวันแรกก็ประทับใจอยู่ค่ะ ราคาก็โอเคนะคะ แล้วก็เป็นร้านขายกระจกอลูมิเนียมก็เหมาะที่จะขนส่งอะค่ะ เห็นว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลล่ะค่ะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ เวลาเจอซอกน้อยๆ ก็ขับถอยเข้าถอยออกก็เหมาะกับซอกเล็กๆอะค่ะ ตอนนี้ 3,000 ถึง 4,000 โลแล้วค่ะ ออกมายังไม่ถึงเดือนเลยค่ะ ตัวเก่าที่ปกติที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็ประมาณ 2 วันจะเติมทีหนึ่ง แต่อันนี้ก็จะอยู่ที่ 3 วันถึง 4 วันนะคะ ถึงจะเติมทีหนึ่ง รถก็ตอบโจทย์ได้ดีขนก็ได้ถึง 2-3 ตันนะคะ ถ้าเกิดเป็นแผ่นหนูจะบรรทุกได้ถึง 150 แผ่นค่ะ รอบเดียว เซลล์บริการดีนะคะ รถมีปัญหานิดหน่อย ก็เลยลองโทรไปหาเซลล์ เซลล์ก็โอเค ส่งตัวแทนช่างเข้ามาดูให้รวดเร็วเลยค่ะ แล้วเขาก็จะถามเราว่ามีนู่นมีนี่จะต้องทำใช้เวลากี่วันกี่วัน เขาจะโทรแจ้งเราตลอดเลยค่ะ อยากจะฝากคนที่กำลังคิดที่กำลังจะมองหารถราคาโอเค คิดถึงทาทานะคะ ก็อยากให้ลองเปิดใจอีกรอบนึงนะคะ ก็เนี่ยลองเปิดใจครั้งแรกก็โอเคนะคะ ก็ออกรถมาครั้งแรกก็วิ่งไปนครสวรรค์ เติมน้ำมันเต็มถังไปกลับ แล้วก็กลับรถมาใช้ที่บริษัทอีก 3 วัน ก็ยังไม่ได้เติมนะคะ
สำหรับผู้ประกอบการท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถบรรทุก เพื่อใช้ในธุรกิจของท่าน สามารถติดต่อที่ทาทามอเตอร์ได้เลยนะคะ